เจอแล้วครับเจอแล้วครับ จอดเลยทีนี้
รู้จักคำว่าบาปไหมพี่ รู้จักนรกไหม
จะให้ไปขอโทษ เจ้าอาวาสว่าไปไหม
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ จอดเลยปิดดิ ลุงชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ไม่หนีแล้วผมจะไปมอบตัวอยู่แล้ว
เตะแจมือมา เอากุญแจมือมา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไม่หนี
ก็มาอยู่นิ่ง
ไม่ยอมไปคืน
ๆติส่งนี้หน่อย location อยู่นิ่ง ลุงถอดหมวกก่อน ลุงรู้ว่าลุงทำอะไรมาถูกต้องปะ
รู้
ถือเดี๋ยวกูจะอ่านหมายให้ฟัง เจอแล้วครับพี่
ผมไม่คิดว่าแกจะฆ่าตัวตายผมกำลังหาเงินอยู่คิดว่าแกฆ่าตัวตายผมคิดอะไรไม่เป็นไปผมเลยขี่ตั้งหลักก่อนแล้วก็กลับมา เขาดูก็โทรบอกผมมอบตัวนะผมก็ขี่รถไปเรื่อยๆเขาก็บอกไปเป็นรถอยู่แล้วลูกเต้าผมก็ไม่บอก ไม่
ลุงแดงผมถามหน่อยสาเหตุที่เราหลอกพระขนาดนี้คือเพื่ออะไรอะครับ รู้จักคำว่าบาปไหมพี่ รู้จักนรกไหม ฮะหลอกเงินพระจนพระต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนี้พี่ รู้สึกผิดบ้างไหมครับ สำนึกไหมที่ทำแล้วเห็นว่าเขียนจดหมายลาตายด้วยนะครับพี่ เงินเนี่ยเอาไปใช้เสวยสุขเนี่ยครับ
คือเอาเงินของแกไป
ครับ
เอาเงินแกไปทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดจริงๆอ่ะ
รวมทั้งหมดเลยที่เอาเงินแกไปเออ
รวมเลยนะรู้เรื่องจริงเลยนะโดนจับนะ
เออเออ
ประมาณ400,000 กว่าบาทเอง
กี่ครั้งเนี่ย แกโอนให้หรือว่ายังไง
ไม่แกให้ผมเงินสดมาแกแอบให้ผมครั้งละ
ให้เงินสดครั้งละ แอบให้
แสนทีละ50,000มั่ง
แล้วรู้ไหมแกไปเอาเงินยังไง
ผมก็ไม่รู้แก
อ๋อ แต่ครั้งหนึ่งเท่าไหร่นะครั้งละ
ผมไม่รู้ 50,000มั่งแสนมั่ง
50,000 100,000รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด
ที่ผมใช้หนี้แกคืนแล้วประมาณ200,000 กว่าบาท
เอางั้นแสดงว่าเอาไป600,000
ไม่ถึง
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตะกี้ที่สองพี่น้องพี่ยังบอกผมเอาไป600,000 กว่า
600,000 กว่าบาท ก็ 600,000 กว่าบาททั้งหมด600,000 กว่าบาท
อืม
เออ
แต่นั้นแกลงนั้น600,000 กว่าบาท
อืม
ผมก็ใช้หนี้แกไปแล้ว
ใช้ไปเท่าไหร่
60,000 50,000 70,000
สมมุติว่า ก็ลองที่วัดอื่นเนี่ยเขามาดูตัวว่าพี่เคยทำแบบนี้กับวัดอื่นด้วยเนี่ยพี่จะว่าไง
ผมก็ยอมรับสภาพความจริง
รับสภาพนะ
ครับ
พี่สัญญารับมาเลยทำไปกี่วัดแล้ว
กี่วัด กี่วัด
เออทำไปที่ไหนบ้าง
กี่วัด
จำไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็มากันเต็มไปหมด
แล้วเงิน 400,000กว่าที่ว่าตะกี้เนี่ยที่เอาไปเนี่ย
เคยบอกที่ไปเยอะ
ไปอยู่ไหนหมดละ
ก็เล่นหวยไป
หืม
เล่นหวยเป็นไป
เล่นอะไรนะ
เล่นหวย
เล่นหวย
อ๋อเล่นหวยใต้ดิน
หวยรัฐบาล
ไปซื้อหวยรัฐบาล
ครับ
อืม
สรุปแล้วก็คือซื้อหวยมาไม่ได้เอาไปขายต่อ
ไม่ขายแล้ว
เก็บเอาไว้เฉยๆอ่ะเฮ้ยเก็บหวยไว้ทีกันเลยเหรอ
ครับ
อืมนะโอเค
โอ
งาน้นี้เนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับของศาลข้อหาฉ้อโกง
ครับ
รับไหม
ครับครับ
รับสารภาพนะก็
แล้วยอมชดใช้
จะให้ไปขอโทษเจ้าอาวาสวัดไปไหม
ไม่ไป ไม่ไป
โอเคโอเค
อ้าวเหรอไม่ยอมไป
ไม่ไป
ทำไมเหตุผลอะไร ฮะ
ก็ท่านกับผมเล่นหวยด้วยกันนะ
ฮะ
ท่านก็เล่นหวยกับผมอ่ะ
อืมโอเคโอเค
ท่านก็เล่นหวยกับผมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเขามาเข้าห้องขังไม่ได้อืม โอเค
ก็เล่นหวยกับผมด้วยกันสองคนอ่ะ
เนี่ย
ก็เล่นหวยด้วยกันทั้งคู่ไหมเอาคนปกติก็ดู
ไอ้กฐินปีนี้ได้ไปกับวัดอื่นด้วยป่ะเนี่ยมีวัดอื่นอีกไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะที่จองกฐินไว้เนี่ยนะ
ที่เดียว ครับ
ไม่มีที่อื่นนะ
ครับ
อืม
เหลือแค่นี้
แล้วเมื่อคืนวานนอนที่ไหนอะ
วัด
นอนวัดอะไร
ประธาน
ไปนอนป่าช้า
ครับ
แล้วไม่หนีทำไมนะไม่มอบตัวตั้งแต่ตอนแรกเลย
ผมตั้งสติไม่ได้นี่ผมตั้งสติได้ผมกลับมา
นะ
ผมกำลังคิดผมฟุ้งซ่านผมคิดว่าทำไมไอ้นี้รู้เรื่อง
วันนี้เนี่ยก็เลยเอาทีมนะครับมีไปร่วมกันจับตัวนะที่สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องครับแต่ว่าเขาหนีไปเรื่อยครับหนีตั้งแต่
อืม อืม
สามพรานเอ่ย กำแพงแสนเลยนะครับเขาบอกเขาจะกลับบ้านแล้วมามอบตัวซึ่งผมไม่เชื่อเขาหรอก
อืม
โดนระหว่างทาง
อืมเท่าที่เขาให้การเบื้องต้นเนี่ยนะครับเขาได้เอาเงินไป650,000จริงไหมครับ
จริงแต่บอกมีบางส่วนใช้มาแล้ว
อืม
แต่ว่าเงินที่เหลือ400,000
อืม
กว่าบาทเขาเล่นหวยมาแล้ว
ใต้ดิน
ไม่รู้เขาบอกเขาเล่นหวยรัฐบาลนี่แหละ
เออ
แต่ว่าคือคนโกหกอ่ะ
อืม
มันจะโกหกยังไงก็ได้ผู้ต้องหายังไงจะพูดยังไงก็ได้นะ
อืม อืม คือเขาใช้กลอุบายในการไปหลอกจะเป็นช่อกฐินจริงใช่ไหมครับ
คือต้องยอมรับอย่างนี้ว่า
อืม
เจ้าอาวาสเอ่ยหรือคนที่ขายส่วนมากก็จะมีอายุเยอะ
อืม
ไม่ทันเล่นเหลี่ยมคนพวกนี้
อืม
นะครับไม่ทันเล่นเหลี่ยมคนพวกนี้นะครับ ก็อาจเป็นเหยื่อได้อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่ง นะครับที่ตกเป็นเหยื่อเรื่องนี้
อืม อืมแล้วกับจังหวัดอื่นๆวัดอื่นๆที่มีข่าวผุดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเขารับไหม
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวใครมาชี้ตัวเขาเดี๋ยวเขาก็รับ นะครับแล้วแต่เคสไปมีหลักฐานถึงเขาก็รับไม่มีหลักฐานเขาก็ไม่รับ
เออ อืม อืม
นะนี่คือคนโกง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ